เดี๋ยวนี้ถึงหมอจะรวมกันพูดสักสิบหมอผมก็ไม่เชื่อ ว่าอดข้าวมื้อหนึ่งจะเป็นอันตราย แก่สุขภาพนี่ไม่เชื่อ แล้วกลับเห็นว่ามันเป็นผลดีแก่สุขภาพ คือว่าให้ร่างกายเนี่ย มันได้หยุดพักผ่อน ให้กระเพาะอาหารมันได้หยุดพักผ่อน เป็นการประหยัด <coughs> ให้มันมากขึ้นอย่างนี้ แล้วว่ากันในทางเศรษฐกิจแล้วมันก็ยัง ประหยัดค่าอาหารได้หลายสตางค์ เพราะฉะนั้นจะต้อง ล่อให้อายุหรือล่อวันเกิดนี่ด้วย การอดอาหาร เล่นสนุกสนุก <coughs> อย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ แต่สำหรับ ทุกคน ผมก็อยากจะพูดไปในทาง ฝึกความเข้มแข็ง <coughs> ทั้งนี้ก็เพราะเหตุที่ว่าการที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปในโลกนี้ ในอนาคตข้างหน้านั่น จะต้องการความเข้มแข็งมากขึ้น เพราะว่าโลกเนี่ยมันจะเป็นบ้ามากขึ้นทุกที ด้วยอำนาจของวัตถุนิยมด้วยอำนาจของสงครามด้วยอำนาจของอะไรต่างๆนานามันจะเป็นบ้ามากขึ้นทุกที คนที่อยู่ในโลกต่อไปข้างหน้าต้องมีความเข้มแข็งมากกว่าที่แล้วมา เพราะฉะนั้นขอให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ด้วยการฝึกฝนความอดทน ความเข้มแข็ง ให้มันเพียงพอเป็นการล่วงหน้าไว้ด้วย ที่มันน่าหน้าหน้าหัวหรือหน้าเศร้าหรือว่าหน้า เกลียดอะไรก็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 ตาม พร้อมกันไปทั้งหมดนั้นมันอยู่ตรงที่ว่า เดี๋ยวนี้มันดีแต่ปากพูด ความรู้มากจนเฟ้อ ปากก็พูดมากจนเฟ้อ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ตามที่รู้หรือตามที่ปากมันพูด ภิกษุสามเณรวาสกวาสิกานี่แหละไม่ต้องที่ไหนไม่ต้องใครอื่น มีความรู้มากพูดมากพูดเฟ้อความรู้เฟ้อ แล้วก็ทำไม่ได้อย่างที่รู้หรือที่ปากพูด มันขาดความเข้มแข็งด้วยเหมือนกัน ยิ่งมองดูไปทั้งโลกทั่วไปทั้งโลกแล้วก็ยิ่งเห็นว่า ไอ้ความรู้นี่กำลังเฟ้อ ไอ้ความรู้เฟ้อนี่หมายความว่า มันมีมากเกินต้องการ และเป็นความรู้ที่ไม่จำเป็น หรือยิ่งกว่านั้นก็เป็นความรู้ ที่ทำให้โลกนี้ฉิบหาย คือความรู้ที่ก้าวหน้าไปตามทางของวัตถุนิยมจัดเกินไปนี่เป็นความรู้ที่ทำโลกให้ฉิบหาย ไอ้รสอร่อยของวัตถุนิยมทำให้คนเห็นแก่ตัว ไม่เอื้อเฟื้อไม่เมตตาปราณี ฆ่ากันได้ลงคอ จะทิ้งลูกระเบิดลงมาทีหนึ่งให้มันตายตั้งสองแสนสามแสนตั้งครึ่งล้านมันก็ทิ้งลงมันก็มีจิตใจที่ทิ้งลงมาได้ นี่คือผลของวัตถุนิยมที่มันครอบงำจิตใจมนุษย์มากถึงขนาดนี้ ถ้าเป็นอย่างสมัยโบราณแล้วเขายอมตายเสียเอง ไม่ยอมทิ้งลูกระเบิดลงไปฆ่าคนทีหนึ่งตั้งหลายหลายแสนตั้งครึ่งล้านเป็นต้น แต่คนเดียวนี้ทำได้ เพราะวัตถุนิยมมันเข้าตา มันก็หลงไหลในรสของวัตถุนิยม นี่คือการเฟ้อของความรู้อย่างสมัยใหม่ มันเป็นไปในทางที่ไม่สร้างสันติภาพ นี่ความรู้ที่มันดีของสมัยใหม่มันเป็นอย่างนี้ นอกจากนั้นยังเป็นความรู้ที่เหลือเฟือที่ไม่จำเป็นอีกมากมาย หรือถ้าจะพูดว่า จำเป็นแล้วมันก็จำเป็นสำหรับคนที่ ต้องการจะเป็นบ่าวเป็นทาสของวัตถุนิยมมันจึงต้องการความรู้อย่างนั้น นั้นอยากจะสรุปสรุปความสั้นๆใช่ว่า ความรู้มันกำลังเฟ้อ ไปในทางที่จะเชือดคอตัวเอง ความรู้ของมนุษย์ในโลกสมัยนี้เฟ้อไปในทางที่จะเชือดคอตัวเอง คือ รู้มากก้าวหน้ามากในการที่จะทำสงครามกับพระเจ้า ในการที่จะเหยียบย่ำพระธรรม ในการที่จะเหยียบย่ำศีลธรรม และในที่สุดมันก็เป็นการเชือดคอตัวเอง ให้มันเบียดเบียนกันให้มันฆ่าฟันกันหรือทำอะไรกันอย่างที่ เห็นเห็นกันอยู่และมากมากขึ้นทุกที ความเป็นอันธพาลของคนยุวชนของยุวชนนี้จะมีมากขึ้นทุกที เพราะว่าความรู้ที่ให้เขาเรียนนั่นมันเป็นไปทางเฟ้อ ด้วยอำนาจของวัตถุนิยม ที่เรียกว่าความรู้มันก้าวหน้าไปในทางที่จะเป็นทาสของวัตถุ แม้จะให้ ดีกว่านั้นมันก็ พูดได้แต่เพียงว่ายิ่งรู้มากก็ยิ่งลำบากมาก ความรู้อย่างสมัยนี้ที่เขามีกันอยู่เนี่ยยิ่งรู้มากจะยิ่งลำบากมาก อย่างที่คนโบราณเขาเรียกว่า รู้มากยากนานนั่นแหละ มันมีอะไรอะไรมากมันมีเทคนิคมีอะไรมาก ทำให้ลำบากมาก แล้วผลสุดท้ายมันก็เพื่อเชือดคอตัวเอง คือว่าทำโลกนี้ให้เดือดร้อน มาก ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม มีความรู้เฟ้อไปในทางที่จะทำสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องทำ ทำมีสิ่งที่ไม่ต้องมีใช้สิ่งที่ไม่ต้องใช้ สิ่งที่ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีจะต้องใช้จะต้องทำเนี่ยก็ทำให้มันมีขึ้นมาจน ยุ่งมากขึ้นไปอีก และในที่สุดก็ ไม่มีความสงบสุข อย่างภูตผีปีศาจมันก็ต้องหัวเราะคนสมัยนี้ มาก้าวหน้าจนต้องคุมกำเนิดนี่ คิดดูสิ สุนัขหรือแมวมันก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้ ถ้าคนมันดีมากจนมีปัญหาอย่างนี้แล้วก็คุมกำเนิดทางฟิสิกส์ ทางวัตถุ ซึ่งใครๆก็ทำได้ ก็เลยมีจิตใจต่ำทรามในทางศีลธรรมเกี่ยวกับเรื่องเพศ นี่ก็เลยกลายเป็นหน้าหัวยิ่งกว่าสิ่งใด เรามาพลอยรู้เรื่องนี้เข้า ก็พลอยลำบากใจไปด้วยก็เอามาล่อไว้ในที่นี้ จะด้วยกัน เรื่องความรู้กำลังเฟ้อนี่ อยากจะขอย้ำขอเตือนอีกที ว่าไม่ใช่เรื่องพูดเล่น ขอให้ไปสังเกตดูให้ดีๆหน่อย มันเฟ้อ เหลือประมาณ เพราะว่ามันต้องการความก้าวหน้าในในทางที่ไม่จำเป็นจะต้องก้าวหน้า มันก็หมุนกันไปแต่ในทางที่จะให้ขยายออกไปขยายออกไปขยายออกไป ยิ่งขยายออกไปเท่าไรมันก็ยิ่งไกลสันติภาพมากเข้าเท่านั้นเพราะมันขยายไปด้วยความหลับหูหลับตา เนี่ยการศึกษาการก้าวหน้าอะไรของโลกสมัยนี้ขยายไปเท่าไรยิ่งไกลจากสันติภาพมากขึ้นเท่านั้น นี่กล้าท้าโดยเอาชีวิตเป็นประกันว่าถ้าไม่จริงแล้วก็มาฆ่าผมให้ตาย เพราะมันก้าวหน้าไปในทางที่ทำลายสันติภาพ ไม่ให้เกิดสันติภาพมีแต่ให้เกิดวิกฤตการณ์ยุ่งยากมากขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องที่ เอามาล่ออีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้เรื่องที่มันเกี่ยวกันถัดออกไปอีกอยากจะยกเป็นตัวอย่าง เรื่องหอสมุด เดี๋ยวนี้ก็นิยมสร้างหอสมุดกันมากที่นั่นก็สร้างหอสมุดที่นี่ก็สร้างหอสมุด แต่แล้วไม่ดูให้ดีว่าไอ้สร้างหอสมุดเนี่ย มันเป็นหอสมุดของภูตผีปีศาจของซาตาน หรือว่าเป็น หอสมุดของ พระเจ้าหรือพระธรรม เรื่องหอสมุดนี่อยากจะพูดให้ชัดลงไปอย่างนี้ก่อนว่า หอสมุดในวัดของเราเนี่ย เขาเรียกกันมาแต่บรมโบราณว่าหอไตร หอไตรนี่ย่อมาจากคำว่าไตรปิฎก แต่ละวัดแต่ละวัด ในสมัยโบราณนั้นเขามีหอไตร แล้วก็สร้างไว้ในสระ หรือถ้าไม่มีสระก็ต้องขุดสระเข้าให้มันมีน้ำ แล้วก็สร้างหอไตรไว้ในสระแล้วก็เก็บ พระไตรปิฎก และหนังสืออื่นๆ ที่เนื่องกันกับพระไตรปิฎกคือคำอธิบายพระไตรปิฎกเป็นต้นเรียกว่าหอไตร นี่คือหอสมุดในวัด เป็นหอสมุดของศาสนาของพระเจ้าแล้วแต่จะเรียก